การบอกมีของดี เปิดดิ เปิดให้แม่ดูหน่อย ของดีเลยวะ
นี่
ลุงการบอกว่ามีโชค มีลาภ มีของดี ดู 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 ดู
อะไรอ่ะ
ไหนดู ขอดูหน่อย เฮ้ย อะไรยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรวะ เปิดดิ ขอดูหน่อยดิ ไหนวะบู เปิด เปิด เปิดหน่อย เขาบอกว่ามีลาภ มีอะไร เปิด เปิดดูดิดิ เปิดดูดิดิ มันเป็นอะไร บู อะไรบู
อะไร
บู
บู ทำไม
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย อะไรวะบู จริงด้วย เออ มีโชค มีลาภจริงเลย ลุงการเอามาส่งแต่เช้า ปัดเธอ
ได้โชคลาภอะไรวะ
มันใส่ถุงมาอย่างนี้เลย มันเป็นลาบเป็นก้อยใช่ไหมเนี่ย
ก็บอกแล้วให้เตรียมข้าวเหนียวให้เรา
ขอสักต่อนสองต่อนนะ <laughs> ขอสักต่อนสองต่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย